สวัสดีครับ พบกับช่างชัยครับผมทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ วันนี้จะมา ลงคลิป รีวิว เวฟร้อยสิบไอครับผมเวฟร้อยสิบไอสองพันสิบเก้าครับ พังชนชนมาครับ พังครับ พังเยอะครับ ชุดสีครับแทบทั้งคันนะครับ ชุดสีแทบทั้งคันไม่ไม่พังแต่เครื่องครับผม แล้วท่อไอเสียก็ยังพับเลยครับ ท่อไอเสียก็ยังพับเข้าไปครับ แผงคอโช้คครับ บิดเลยครับเห็นไหมครับ มองดูอย่างนี้ก็ยังยังรู้เลยครับว่าบิด นี่ครับ บิดครับต้องเอาไปดัดครับดัดไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนครับ สภาพจอดนานครับผมพังแล้วไม่มีเงินซ่อมครับ ตอนนี้มีเงินคงมีซ่อมแล้วครับ งบประมาณก็น่าจะเยอะอยู่ครับก็ค่อนข้างเยอะครับ ชุดสีก็ นี่ครับ แตกพังแทบทั้งคันครับ มีที่ไม่แตกบ้างครับเราค่อยๆเช็คทีละทีละอย่างครับตอนก่อนอื่นก็ต้องเอาให้ เอาเครื่อง เอาเครื่องแล้วก็ชุดแผงคอชุดเบรกชุดอะไร ให้มันปกติครับ เครื่องก่อนครับก่อนอื่นก็ให้มันขี่ได้ปกติก่อนครับ ให้มันขี่ได้ดีๆก่อนแล้วค่อย ค่อยมาเช็คชุดสีครับพวกชุดสีครับค่อยมาทำครับ ก่อนอื่นเราเอาเครื่องก่อนนะครับเอาเครื่องแล้วก็เครื่องคงไม่เป็นไรครับเอา เอาพวกแผงคอครับพวกแฮนด์พวกแผงคอครับให้มันตรงได้ศูนย์ก่อนครับ ถึงไม่ได้ศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ให้ทำให้มันได้ดีที่สุดครับเพราะมันเป็นรถที่ชนมา ที่เสียศูนย์มาครับมันอาจจะมีไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเวลาซ่อมก็ ยังไงก็ไม่ร้อยแน่นอนครับ ถ้าได้สักแปดสิบห้าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แชร์ด้วยครับผม ว่ารถคันนี้เวลาเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้วมันจะออกมาในรูปแบบไหนจะขี่ดีใช้งานได้เดิมปกติเหมือนเดิมหรือเปล่าครับผม จะได้ใช้งานได้ประมาณประมาณไหนครับผม สภาพจะได้แค่ไหนการใช้งานจะประมาณไหนครับผมก็ ขอฝากติดตามด้วยครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าต่อต่อไปครับผม วันนี้ เวฟร้อยสิบไอพังมาครับ ยับเลยครับ แล้วต้องเป็นหน้าที่ของช่างต้อง ทำให้คือกลับขึ้นมาให้ดีที่สุดครับผมสุดความสามารถครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ